วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบต่างๆใน Haval H6 กันนะครับ เพราะว่าหลายคนนะครับก็ได้รับข่าวสารเกี่ยวกับแบรนด์แล้วก็เกี่ยวกับตัวรถเกี่ยวกับยี่ห้อรถ Haval H6 ในช่วงนี้มากๆเลยนะครับ หลายคนก็อาจจะได้ข่าวราคานะครับ อาจจะไม่ได้เป็นตามที่เราคาดไว้ตอนแรก อาจจะมีการสูงอาจจะเท่ากับ MG HS เลย ก็ประมาณ 900,000 กว่าจนถึง 1 ล้านนิดหน่อยนะครับ ที่ราคา mg hs หลายคนก็แบบเอ้ยจะ say goodbye หรือเปล่านะ ราคาสูงแบบนี้ แต่ผมก็อยากมาพูดเกี่ยวกับระบบที่มันเจ๋งๆนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าระบบที่เขาให้มา อันนี้เป็นระบบที่ผมคัดมาแค่ 4 ระบบนะครับ ผมว่ามัน ระบบพวกนี้มันอยู่ในรถยุโรป แล้วก็มันอยู่ในรถที่มีราคา 2-3 ล้านบาทเลยทีเดียว แล้วเจ้า Haval H6 ราคาแค่นี้ผมว่ามันคุ้มค่าอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ลองมาชมลองมาฟังระบบต่างๆกันก่อนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะชอบจะรับได้กับราคาหรือเปล่า ระบบแรกนะครับก็จะมีระบบแรกนะครับก็จะเป็นระบบขับขี่อัตโนมัติ ก็จะมีระบบที่เป็น ACC ทำงานร่วมกับ Lane Keep ACC คืออะไรก็คือเป็น Adaptive Cruise Control มันก็จะแบบเป็นระบบที่แปรผันตามรถคันหน้านะครับ รถคันหน้าหยุดเราก็หยุด อันนี้เหมาะสำหรับคนที่อยู่ในเมืองมากๆเลยครับ เวลารถติดไฟแดงอะไรเงี้ยครับ คันหน้าติด คันหน้าออกตัวรถเราก็ออกตัวตาม แล้วเวลาที่เราขับต่างจังหวัดอย่างนี้มันก็จะมีระบบที่เป็น Lane Keep เข้ามาช่วย Lane Keep คืออะไร Lane Keep ก็คือแบบไม่ให้รถออกนอกเส้นทางนะครับ ไม่ให้ออกนอกเลนเหมือนแบบการคนหลับอะไรเงี้ยครับ ถ้ามันออกนอกเลน มันก็จะดึงกลับมา ระบบมันก็จะทำงาน ประมาณนี้คล้ายกับ mg hs เลย อันนี้ผมก็ได้ไปลองใน mg hs มาแล้วนะครับ ระบบนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทั้ง 2 ระบบเลยครับ ระบบที่2เนาะจะเป็นระบบถอยจอดรถกลับมาจุดเดิมนะครับ ด้วยระบบอัตโนมัติของเขาเอง อันนี้เหมือนใน BMW Series 3 ตัวล่าสุดเลยครับ จุดนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับใน mg hs ตัวเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ยังไม่มีมาให้นะ ระบบนี้จะเป็นระบบที่ไฮโซพอสมควรแล้วนะครับ ระบบนี้จะทำงานยังไง เวลาเราเข้าไปในซอยแคบๆอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไม่อยากจะถอยนะครับ เราก็กลัวมันจะโดนอะไรอย่างเงี้ย คนที่ถอยรถไม่ถนัดก็สามารถกดระบบนี้มันก็จะถอยกลับไปจุดเริ่มต้นให้เราได้ อันนี้ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะครับ ยิ่งเป็นผู้หญิงนี่ยิ่งใช้งานง่ายเลย ต่อไปเป็นระบบที่ 3 กันนะครับ เป็นระบบถอยจอดรถอัตโนมัติ อันนี้นี่มีใน BMW Series 5 เลยนะครับ ตัวล่าสุดของ BMW มันก็จะทำงานยังไงนะครับ ทำงานโดยที่เราก็จะขับรถไปปกติแล้วระบบนะครับ มันจะค้นหาช่องว่างให้เอง พอมันเจอมันก็จะเตือนเรา เราก็จะสามารถกดให้รถถอยเข้าซองอัตโนมัติ อันนี้เหมาะเวลาเราไปจอดในห้างมากๆเลยนะครับ ระบบนี้นะครับใน mg hs ตัวปัจจุบันนะครับก็ยังไม่มีเช่นกัน เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าใน 2 ระบบ ระบบ 2 กับ 3 นี่นะครับ ใน mg hs ไม่มีและใน range ราคาที่เป็น mg hs อยู่ที่ 900,000 ถึง 1 ล้านเนี่ยยังไม่มีนะครับ รวมไปถึงตัวที่เป็น Isuzu Mu X หรือว่าเป็น Fortuner นะครับ Toyota Fortuner ที่ราคาเกือบ 2 ล้าน ไอ้พวกนี้ก็ยังไม่มีระบบพวกนี้ให้เลยนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นความแตกต่างของเทคโนโลยีแล้วนะครับ ว่าเขาให้เทคโนโลยีที่อัจฉริยะมาพอสมควร ต่อไปข้อที่ 4 นะครับก็จะเป็น AI ในตัวรถ อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกับ iSmart ของ MG นะครับ แต่เขาบอกว่าจะเป็น AI ที่เป็นระบบอัจฉริยะของเขานะครับ เป็นเทคโนโลยีไฮเทคไฮโซเลยเราก็ต้องมารอดูว่ามันจะล้ำสมัยหรือว่าจะยังมีบั๊กอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ เราก็ได้รู้ถึง 4 ระบบอัจฉริยะของเขาแล้วนะครับ ผมก็คิดว่าในราคาที่เราคาดการณ์กันอีกรอบนึงนี่ ผมว่ากับระบบที่เขาให้มานี่มันผมคิดว่าเป็นระบบที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ อันนี้มันคุ้มค่าต่อราคายังไงหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องลองไปตัดสินใจพิจารณากันนะครับ เดี๋ยวเรามารอวันเปิดตัวเดือนมีนาอีกรอบกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปเรานะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์ที่ผมจะอัพให้ทุกวันเลยครับ ขอบพระคุณมากครับ